Blue Topaz ถือว่าเป็น อยู่ในกลุ่มอยู่ในตระกูลอัญมณี
เนี่ยใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาด้วยความที่ เขาหายากเอาพ่อแพมให้ดูที่คอตัวเองเอาถอดมานวัด Blue Topaz ที่ไม่ได้ล้างนะคะ
โอ้โห
อันนี้คือความ
ความใส
ที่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 เจียมาเฉพาะเม็ดนี้สามพัน
เนี่ย
อืม
ไม่เดียว
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
โอ้โห
ป้าแพมใส่อยู่ที่คอประจำอ่าเป็นหินประจำจักระที่ห้า <coughs> คือถ้าสมมติว่า คนที่ใช้หินเนี่ยถ้า aquamarine aquamarine จะถูกกว่าเพราะ aquamarine จะหาง่ายกว่าแต่ Blue Topaz เขาจะมีความใสมีความ clear แล้วก็ราคามันจะอยู่ที่ความใสความ clear แล้วก็การเล่นกับแสงการหักเหแสงเวลาเจียระไนออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของ Blue Topaz เนี่ยราคาเขาถึงแรงกว่าเพราะถือว่าจัดเป็นเครื่องประดับที่ขึ้น setting ได้เอามาทำเป็นต่างหูทำเป็นอะไรนะเครื่องประดับที่เข้าชุดอะเป็นสร้อยคอเป็นสังวาลเป็นอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นแต่ว่าคุณคิดดูว่าเขาเอามาเจียเป็นลูกกลมๆเขาจะเสียเนื้อหินไปเท่าไหร่ แล้วเอามาทำสร้อยข้อมือให้กับเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยป้าถึงมองว่าการที่จะได้ได้ Blue Topaz ในราคานี้คุ้มแต่ถามว่าเวลาใช้ Blue Topaz รู้สึกยังไงจับเขาเนี่ยสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือหัวโล่งอะ พลังสีฟ้าเขาเนี่ยพอจับปุ๊บมันจะหัวโล่งอะ มันจะเบาๆเหมือนไป เจอมรสุมอะไรมาหนักหนาสาหัสมาแค่ไหนพอจับลายเนี้ยพออยู่กับลายเนี้ย ทุกอย่างมันแบบมันมีคำว่า ease ขึ้นมา ease มาจากคำว่า easy
ครับ
โอเค ทำให้เรื่องทุกอย่างกลายเป็นเรื่องง่าย
อ๋อ
ease
อ่ะเนี่ยอีกเส้นเส้นนี้ก็
อืม แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
พลังงานดีใช่
ease ตัวนี้ก็คือ communication ด้วยพลังแห่งจักระที่ห้าแล้วก็การสื่อสารแต่ว่า
น้ำเงินด้วย
ถ้าเป็นสีเป็นความเข้มเนี่ย มันอันนี้เขาจะ deep กว่าเขาจะมีความลึกกว่าสี deep blue เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของเส้นนี้ก็คือเอ่อมันต่างกันที่สองร้อยอะเธอ
นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมติต่างกันที่สองร้อยเนี่ยคนที่เลือกถ้าคนที่มองถึง Blue Topaz เนี่ยจะจับเส้นนี้ก่อน
ใช่
เพราะความเข้มแล้ว Blue Topaz ที่ได้มาลักษณะเป็นสีนี้คือสีธรรมชาติล้วนๆไม่ได้เผาไล่สี
นะครับ
ไม่ได้เกิดจากการเผาไล่สีถ้ามีการเผาไล่สีเนี่ยมันจะแบบออกเข้มกว่านี้เยอะ แต่ว่าลูกกลมที่เอามาทำเนี่ยไม่ไม่ได้เผาไล่สีแน่นอน นะคะโอเค
จังเลย
เนี่ยนี่เอาเอาหยิบมาให้ดูสองเส้น
อะความมารินกับเอ่อ
เออรู้นี่ ดูความแตกต่าง
ใช่
ระหว่าง aqua กับ Blue Topaz เห็นไหมคะ ความวิ้งการหักเหแสงการทะลุทะลวงของแสงเขาจะต่างกัน
อันนี้อันนี้ก็เป็นไอ้นางงามเอ่อระดับเอ่อจังหวัดเนาะอันนี้นางงามงานงามระดับ
เออ อ๋ออันนี้ระดับ Miss World กับ นางงามประจำจังหวัด
ประจำจังหวัด
ถ้าถามว่าพลังงานแตกต่างไหมแตกต่างค่ะ
แตกต่าง
อันนี้จะ ลึกๆนุ่มๆกับสายน้ำความมีความมีความเกี่ยวโยงกับธาตุน้ำนะคะสำหรับเราคนที่จะ ใช้พลังของธาตุน้ำเนี่ย ไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่า aquamarine แต่อันนี้คือพลังของการเจรจาถามว่าไอ้นั้นไม่ได้พลังของการเจรจาด้วยเหรอ ได้ แต่ไม่ทะลุทะลวงเท่ากับเส้นนี้
อันนี้คม
อืม
สวยคม ดูแล้วมีสง่าราศีเจรจา
นะคะ
Blue Topaz เด่นกว่าใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Blue Topaz เขาจะคม มันเหมือนแบบ short and sharp อะ